มาชมบรรยากาศ ตกปลากัน <laughs> เสียงนกก็ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ดีจังเลย เสียงวัวก็มา <laughs> วัวน่าจะอยู่ฝั่งโน้น เพราะความมีสีสัน ช่วงนี้อากาศไม่ค่อย อากาศปิดก็เลย <laughs> ถ่ายดอกไม้ในบริเวณนี้ด้วยค่ะ คลิปจะได้สดใส มาเจอเดินมาเจอกล้วยไม้ สีเหลืองอ่อน สีเขียวหรือสีเหลืองเนี่ย สีเขียวอ่อน สวยมาก ดอกอะไร ดอกอะไร สีส้มส้ม ส้มปนเหลือง อันนี้โคนต้นนะคะ ลูกอะไรเนี่ย ดกมากเลย อืม <laughs> นี่ เต็มเลย นี่ด้วยค่ะ ข้างบนเต็มหมดเลย ตื่นเต้น ลูกไอ้ ลูกมะเดื่อป่ะ มั่นใจ ดกมาก เนี่ย เก็บได้เปล่าเนี่ย ไม่ได้หรอก นี่นี่นี่ ลูกมันยังแข็งแข็งอยู่ ไม่มั่นใจว่าลูกอะไร โห ดกมาก อีกกิ่งก็ดกดูสิ ข้างบนเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นแก้มลิงนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าของเสียงอยู่แถวนี้เอง ไก่ บริเวณแก้มลิงนี่ก็จะมีสะพานไม้เคี่ยมค่ะ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันนะคะ มีกล้วยไม้สวยงามด้วย มีตรงนี้อีกค่ะ นี่สีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติสะพานไม้เคี่ยมนะคะ มีให้อ่านยาวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ภาพเบลอ ถ้าสนใจก็อ่านได้นะคะ ถ่ายผ่านดอกไม้ออก อืม เขียนไว้สะพานไม้เคี่ยม หนองใหญ่ชุมพร ตรงนี้เขาห้ามเด็กเหมือนกันนะคะ เขาจะเขียนว่า ระวังเด็กตกน้ำ น้ำน่าจะเป็นนก เนี่ยค่ะ สะพานไม้เคี่ยมหนองใหญ่ชุมพร บริเวณก็ จะเป็นธรรมชาติแบบนี้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ไม้เคี่ยมนี่ขึ้นชื่อในความทนทานแข็งแรงนะ ยาว ยาวเท่าไหร่นะเมื่อกี้อ่านแล้วก็ สองร้อยเก้าเก้าสิบกว่า เก้าสิบกว่า น่าจะเก้าสิบกว่าเมตร สะดุดค่ะ กระแตแต้แวดค่ะ <laughs> กระแตแต้แวด กระแตแต้แวดเหมือนคนถ่ายเปล่าไม่รู้ ไม่หรอก คนถ่าย ใช่ แล้วแต่ นี่น่าจะเป็นนกเอี้ยง นกเอี้ยง เลี้ยงควายท่า ตรงนี้เป็นที่ทำงานของ ของที่เนี่ยค่ะ ของหนองใหญ่มี ก็อาจจะมีผู้คนมา เที่ยว แล้วนกก็ขึ้นไปโชว์ โชว์ถ่าย ให้ถ่าย ให้ถ่ายวิว เก่งมากเจ้านก <laughs> จะเป็นเนิน เอ่อ ขึ้นไป จะมีความชันไม่เท่ากัน เนี่ย นี่เป็นกล้วยไม้ บริเวณนี้เขาก็จะเรียกว่า สะพานไม้เคี่ยมแก้มลิงหนองใหญ่จังหวัดชุมพร ศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาค่ะ เข้ามาอันนู้นด้านนอกค่ะนู้นด้านนอก ครับค่ะนี่ทางออกค่ะ ทางออกเราก็จะมาทางนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นแบบต้นไม้สักอะค่ะ ต้นสัก ฝนมาแล้วค่ะ แล้วก็มืดค่ำพอดีนะคะ เดี๋ยวต้องกลับแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณมากๆค่ะ